แย่งกันก็แบ่งคนละถ้วยไปเลยพี่น้อง แย่งกันจ้ะ กินข้าวกับปลาทู จ๋า ดี ขายดี ตัวเล็กนี่หลงมาอยู่พี่น้อง ตัวเล็กไอ้ปาโอเนี่ย ยำวุ้นเส้นพี่น้อง ยำวุ้นเส้นจ้า ถาดใหญ่ๆ เลย ยำวุ้นเส้นจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินด้วยกันเด้อ จะแซ่บป่ะพี่น้อง ยำวุ้นเส้นจ้ะ ยำวุ้นเส้นรวมมิตร หมูยอ กุ้ง หมึก เน้นๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อจ้า อร่อยอร่อย รสจัดจ้าน แซ่บมาก